ฉันจ่ายค่าเช่าด้วยของพวกนี้ไม่ได้หรอกนี่ก็ฟักทองและไอ้พวกนี้ก็เหรียญอะไรก็ไม่รู้มันไม่มีค่าเลย
ที่แอสการ์ดเหรียญพวกนี้เนี่ยมีค่าเท่ากับหลายล้านดอลลาร์เลยนะเว้ย นี่ก็ล้านหนึ่งรวยเละนี่ก็ล้านหนึ่งแล้วก็ล้าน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 
ธนาคารเขาไม่รับแลกหรอกแบบเนี้ย
ไปตลาดสิตั้งร้านขึ้นมาแล้วก็ติดป้ายว่า
ว่า
ของใช้ชาวแอสการ์ดมือสองจากทอข้าเป็นคนดังอยู่แล้วขายดีแน่นอน
ว่าแต่ว่านายนะไม่คิดที่จะหางานเหรอ
<laughs> งานเหรอพูดจริงพูดเล่นเนี่ย
พูดจริง
ข้ามีงานทำอยู่แล้วนะรู้ไหมว่าคืออะไรก็ช่วยกู้โลกไงเจ้าน่ะควรไปหางานทำจริงเหรอไกแค่ทุบเครื่องจักรอะไรก็ไม่รู้ให้มีตัวอักษรขึ้นมานะอู้นี่มันความรู้ความรู้คือพลังแต่มันไม่ใช่ความรู้ไม่ใช่พลังหรอกนี่ต่างหากล่ะพลังสมองก็คือกล้ามเนื้อนี่ก็กล้ามเนื้อนี่ก็กล้ามเนื้อพวกนี้กล้ามเนื้อทั้งนั้นทั้งหมดคือกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นข้าถูกห่อหุ้มไปด้วยสมองมีสมองมากกว่าเจ้าซะอีก
อ่า ฉันมีงานทำอยู่แล้ว นายหมายถึงพวกเราควรที่จะคิดถึงเรื่อง
เจ้าควรมีบริวารรับใช้สักคน
แล้วจะไปหาบริวารมาจากไหนอ่ะ
หาบริวารมา
ฉันว่าฉันไม่มีทางอ่ะ
เย้แค่นี้ก็จบจะได้คนรับใช้แล้ว
ไอ้ทอกระดอก